วัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครสามดาวนะครับผมที่น่าใช้นะครับผมซึ่งเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครเล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมว่าตัวละครสามดาวเนี่ยเป็นตัวที่จะมีโอกาสเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับผม แต่คำถามก็คือแล้วเราจะจัดการยังไงทั้งที่ตัวสามดาวยังไงก็อาจจะไม่เก่งกว่าตัวสี่ดาวและห้าดาวอย่างแน่นอน คลิปนี้ผมเลยจะมาโชว์ให้ดูว่าตัวสามดาวที่น่าใช้มีอะไรบ้างนะครับผม แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตัวที่จะโชว์ต่อไปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วก็เป็นเทคนิคส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวที่จะโชว์ต่อไปนี้เนี่ยอาจจะต่างไปจากผู้เล่นก็ได้นะครับผมโอเคไปดูกันดีกว่าจะเริ่มจากตัวที่เป็นสีแดงก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ขึ้นไปจนถึงสีม่วงนะครับผม ตัวที่น่าใช้ซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในเทคนิคของผมเนี่ย จะเน้นไปที่การลดพลังป้องกันศัตรูหรือไม่ก็เน้นไปที่การเพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกเรานะครับผม มีทั้งเพิ่มพลังโจมตีด้วย skill ติดตัวแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีจาก skill ใช้งานด้วยนะครับผม เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยถือว่าน่าใช้ทั้ง skill โจมตีแล้วก็ skill ติดตัวนะครับผม เพราะว่า skill ปกติของมันน่ะ มันสามารถทำ damage ได้ถึงสองตัว ส่วน skill ใช้งานทั้งหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยได้สูงสุดถึงสี่ตัว ส่วน skill ติดตัวมันก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยพลังโจมไม่ไม่สิเขาเรียกพลังป้องกันเนี่ยลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากจะตีหมู่แล้วเนี่ยมันยังตีได้หลายทีด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเพื่อนนะครับผมแต่ว่า มันจะ ให้ก็คือตัวเองเนี่ยจะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังพื้นฐานนะครับผม แต่ที่ผมให้ตัวนี้เพราะว่ามันมี skill ที่สามารถทำ debuff หมู่ได้อะเนาะ ทั้งสอง skill เนี่ยตีสี่ตัวเหมือนกันแต่อันนึงจะทำสถานะพิษ อีกอันนึงจะทำสถานะเผาซึ่งสองสถานะนี้ก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้เหมือนกันแบบว่าทำ damage ต่อเนื่องอะนะ ส่วนต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับผม สามารถอ่านชื่อมุมจอได้ทุกเมื่อนะครับผมเหลืองๆข้างล่างนี้นะ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับไอตัวแรกเนี่ยนะครับผม คล้ายๆกัน ก็คืออันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมี เอ ที เค กับ ดี เอ็ม จี ตอนนี้ผมยังสับสนอยู่ว่าระหว่าง เอ ที เค กับ ดี เอ็ม จี มันต่างกันยังไงอะนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวนี้สามารถลดพลังป้องกันศัตรูได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย skill นี้นะครับผม แต่ก็ยังสามารถทำได้แค่ สอง ตัวเท่านั้น ส่วนอันนี้ทำได้ สอง ตัวแต่ตัวเองเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันให้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ลดพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองหรือเพื่อนน่ะจะเน้นทำนองนี้เป็นหลักนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงเจ้าตัวนี้ด้วยเปล่า เพราะว่าดูจากประวัติตัวนี้ กับตัวนี้เนี่ย มันเป็นพี่น้องกันนะครับผม และลักษณะการโจมตีก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ตัวนี้ให้ดูทีหลังว่า ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆตัวนี้ยังไงนะครับ ถ้าตัวนี้ก็คือ skill เนี่ย ตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ทุกคนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ก็คือตีแล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะเน้นไปที่การเพิ่มการป้องกันมากกว่า แต่ถ้า skill ติดตัวก็คือทุกคนเนี่ยมีโอกาสบล็อกเนี่ยไม่ดิ ศัตรูทุกตัวมีโอกาสบล็อกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสทำ counter attack ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนข้างล่างนี้มันไม่รู้ว่ามันหมายถึง อีเวนต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าก็เริ่มจากตัวนี้เลย อันนี้เนี่ยก็ลดพลังป้องกันได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่น่าเสียดายที่มันทำได้แค่ตัวเดียว ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือจะช่วยแช่แข็งศัตรูให้นะครับผมและทำได้ครบทุกคนด้วย มาพร้อมกับ skill ติดตัวที่จะเพิ่ม damage ให้ทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่า skill เนี่ยมันไม่ค่อยตีหมู่เท่าไหร่หรอกแล้วนะ แต่มันแลกมาด้วยก็คือตีแต่เพิ่มสมรรถนะการต่อสู้ให้กับตัวเองได้ เพิ่มพลังโจมตีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง ถึงแม้จะตีได้แค่ตัวเดียวก็ตาม แต่อย่างน้อยๆเนี่ย skill ติดตัวมันก็สามารถลดพลังป้องกันศัตรูได้ ส่วนตัวต่อไป จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ที่ผมให้อ่ะเพราะว่า มันมี skill ที่สองเนี่ยมันสามารถทำ damage จริงได้ไอไอเห็นว่าสามสามสามหมายความว่าหลังจากตี ไปแล้วเนี่ยจะทำ damage เนี่ยสามสามสามอย่างเงี้ยใส่ศัตรูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และคาดว่าน่าจะเป็น damage ที่จะไม่มีผลกับพลังป้องกันก็คือโดนก็คือโดนสามสามสามเลย เนาะ ถึงแม้ว่า skill ติดตัวคือลดอัตรา cri ให้ศัตรูก็ตามนะ ต่อไปจะเป็นตัวสีเขียว ถ้าตัวสีเขียวต้องตัวนี้เลย ตัวนี้ถือว่าเก่งอยู่นะครับผม เพราะว่า skill ที่หนึ่งก็คือตีได้ถึงสามตัวและสามารถทำ stun ได้ด้วย ส่วน skill ที่สองตีสามตัวเหมือนกัน แล้วก็จะดูดเลือดด้วยเช่นกันนะครับผม มาพร้อมกับ skill ติดตัวก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ทุกคนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้นะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ผมเคยเล่นอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งคือ มันไม่มี skill หมู่ อันนี้เอาไว้เน้นสู้กับบอสมากกว่านะ หรือไม่ก็สู้กับ arena ถึงแม้ว่า skill มันไม่มี skill หมู่ แต่ทุก skill ที่มันมีถือว่ามันทำได้หลายครั้งอยู่นะครับผม แต่อย่างน้อยๆ skill ติดตัวมันก็ช่วยเพิ่ม damage ให้ทุกคนได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เหมาะกับพวก arena มากกว่าคล้ายๆเหมือนว่า เร่งมือที่จะกำจัดแต่ละคนไปอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับผม ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับผม ก็เริ่มด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม ไม่ค่อยตีหมู่ แต่ผมมาดู skill นี้ skill นี้ก็คือมันจะตีแล้วก็ตีแบบไม่สนใจพลังป้องกันด้วย ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าให้นะครับผมเพราะว่า มันไม่หมู่ก็จริง แต่มันแลกมาด้วยความแรง แรงแบบเจาะเกราะด้วย แล้วก็ยังช่วยเพิ่ม damage ให้ทุกคนได้ด้วย ต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมจะใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม เพราะว่ามันมี skill หมู่เนี่ยที่สามารถตีได้ถึงสามตัวก็จริง ถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้ทำสถานะก็ตามนะ แต่ก็ยังช่วยลดพลังป้องกันศัตรูได้บ้าง ส่วนตัวนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย สวนทางกับแต่ละตัวที่ผมโชว์มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว healer ที่ผมมาต้องให้เพราะว่าตัว healer เนี่ย ถึงแม้ว่าไอ้พวกคนที่ชอบสาย damage รุนแรงอ่ะ ยังไง healer ไม่ได้อยู่ในดวงใจพวกเขาอยู่แล้วอะแหละ แต่ที่ให้ก็คือ มันมี ประโยชน์และมันก็สามารถที่จะช่วยคุณได้ในยามฉุกเฉินนะครับผมอย่างเช่น อาจจะเจอศัตรูที่ทำ damage อย่างรุนแรงอย่างคาดไม่ถึงอ่ะ ถ้ามี healer อย่างน้อยสักตัวหนึ่งอ่ะเข้าไปเนี่ย อาจจะช่วยพลิกสถานการณ์หรืออาจจะช่วยดึงเกมได้บ้างในบางครั้งนะครับผมนี่คือความสำคัญของ healer เพราะถ้าหากว่าเราใส่แต่ตัวทำ damage น่ะ เราเก่งแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่เสียเปรียบ หรืออาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงอ่ะเราก็แพ้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว healer ถือว่า มีบทบาทสำคัญมากถ้าเจอสถานการณ์ดังกล่าว ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีแต่ heal เลือดกับเอา debuff ออกนะไม่ดิมี heal เลือดธรรมดากับ heal เลือดแล้วก็มอบ regen ให้ด้วยก็คือฟื้นฟูเลือดอย่างต่อเนื่อง แต่จะทำได้แค่คนเดียว แต่อย่างน้อยทุกคนจะเจ็บน้อยลงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปจะเป็นสีม่วงแล้วนะครับ สีม่วงก็เริ่มด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ย มี skill หมูที่กำจัดได้ถึงสี่ตัวก็จริง แต่ก็ยังไม่มี skill ที่สามารถทำ debuff ใดๆได้ แต่อย่างน้อยๆก็ช่วยเพิ่ม damage เนี่ยให้ทุกคนได้นะครับผม ถือว่า skill ที่สองเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยก็ น่ารักดีนะ แถมยังสามารถฮิวเลือดให้ทุกคนได้ด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นการลดพลังโจมตีของศัตรูลงก็ตามนะ แต่อย่างน้อยๆก็ใช้เจ้า เจ้าตัวเนี้ย ใช้ skill สองลดพลังโจมตีได้อีกต่อหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับผม ตัวแรกก็คือ skill หนึ่งเนี่ยตีแล้วเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหม แต่ถ้าตัวนี้ตีแล้วเพิ่มพลังโจมตีทุกคน ส่วน skill นี้ตัวตะกี้ก็คือตีแล้วเนี่ยพลังโจมตีศัตรูจะลดลง แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยตีแล้วพลังป้องกันจะลดลง ส่วน skill ติดตัวเนี่ย ก็ จะคล้ายๆกันนะครับผมกับตัวแรกประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำตัวสามดาวนะครับที่พอจะมีประโยชน์บ้างในบางสถานการณ์นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพูดผิดหรือตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและขอย้ำนะครับว่า ตัวที่โชว์ต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพียงเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับผมซึ่ง คนอื่นเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเหมือนผมก็ได้ถ้าใครมีความคิดต่างก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย